มาแล้ว หอยดีมากไม่มีทรายเลยเนี่ยอันนี้ลองแกะดูนะนะครับจากหอยใหญ่ๆนะครับแล้วหอยพี่ดูนะแลบลิ้นออกมาแล้วอันนี้คือหอยที่ใช้ลองลองแงะออกมาดูนะครับพี่ดูนะเนื้อเน้นๆมากเมื่อกี้ไปเดินตลาดนัดมานะครับตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราเรากำลังจะเริ่มการผัดหอยลายนะครับผัดแบบเข้มข้นเลยนะครับของชัยผัดไม่ใส่น้ำวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องใช้มีอะไรกันบ้างหนึ่งนะครับน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันพืช สองน้ำปลานะครับสองน้ำปลานะครับผัดหอยลายเนี่ยใส่น้ำปลาจะเข้ากับการใส่ซีอิ๊วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นซอสหอยนางรมนะครับซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็มีเกลือนะครับเกลือแล้วก็ตามด้วยสุดท้ายก็คือน้ำพริกเผาตัวนี้คือเครื่องปรุงนะครับแล้ววัตถุดิบนะครับหลักๆเลยก็คือต้องเป็นหอยแน่นอนนะครับหอยนี้คือโอเคมากเลยตอนนี้หอยไซส์ใหญ่ขนาดนี้กิโลละหกสิบบาทเองนะครับ แล้วมีอะไรอีกบ้างนะครับพี่ดูนะใช้ใช้กระเทียมไทยผสมกับกระเทียมจีนนะครับนี่จ้ะนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็มีโหระพานะครับมีโหระพาแล้วก็มีพริกนะครับตรงนี้นะเป็นพริกนะครับพี่ดูนะเป็นพริกจินดาแดงกับเขียวแล้วก็เมื่อกี้นี้พริกไทยนะครับนี่เลยจ้ะพริกไทยจากหน้าบ้านนะครับเวลาล้างหอยนะครับวิธีการล้างหอยล้างยังไงให้ให้หอยคายทรายนะครับพี่เอาหอยนะครับใส่น้ำหลังจากนั้นเอาพริกนะครับพี่ตำพริกโขลกโขลกพริกและพี่ตักพริกโยนลงไปในน้ำนะครับตักพริกโยนลงไปในน้ำหอยที่ยังเป็นอยู่มันจะคายทรายออกหมดเลยครับพี่พี่แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีหอยมันจะคายทรายออกหมดเลยแล้วในเนื้อหอยจะไม่มีทรายเลยพี่ดูนะเห็นไหมครับ สะอาดมากคือใส่แงะออกมาดูพี่ดูนะหอยก็เลยแบบว่าไม่มีทรายเลยนะครับวิธีการง่ายๆนะครับหอยเมื่อล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมนะครับมาเปิดแก๊สเลยนะครับ เรียบร้อยจ้ะมาเลยจ้ะ ขั้นแรกเลยใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยนะครับพี่ดูนะใช้ใช้กระเทียมไทยผสมกับกระเทียมกระเทียมจีนได้ความหอมไปด้วยนะครับใส่กระเทียมลงไปเลยใส่กระเทียมเยอะๆก็กินลดความดันได้ด้วยนะครับประโยชน์ของกระเทียม นะครับแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจียวกระเทียมไปให้กระเทียมมันหอมฟุ้งไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นลงหอยไปเลยจ้ะนะครับลงหอยไปเลยนะครับวิธีการอย่างนี้เลยอ่ะหอยลงไปเลยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ ไม่ต้องใส่น้ำห้ามใส่น้ำนะครับ นะครับเพราะว่าในหอยเนี่ยตัวน้ำเดี๋ยวน้ำจากหอยออกมาจะคลุกคลิกมากๆนะครับหลังจากพอน้ำเดือดปุ๊บนะครับวิธีการง่ายๆให้ปิดไว้ก่อนนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวหอยจะเปลี่ยนสีเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่เลยนะพี่จะค่อยๆเห็นว่าน้ำค่อยๆเดือดแล้วนะครับเมื่อน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะผัดเรื่อยๆนะครับ หอยเริ่มอ้าปากแล้วนะครับเดี๋ยวชัยจะพลิกจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ นี่จ้ะเวลาดูยังไงคะว่าสุกหรือไม่สุกนะครับหอยเปลี่ยนสีแล้วหอยอ้าปากนะครับ ถึงจะถือว่าสุกนะครับพี่ดูตัวหอยนะ หอยตัวใหญ่อะเนื้อใหญ่มากนะครับหลังจากนั้นใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยวนลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึง แล้วทีนี้ขั้นตอนสำคัญคือต้องใส่อันนี้ด้วยครับน้ำพริกเผา ให้ได้น้ำพริกเผาเข้มข้นเข้มข้น ใส่พริกนะครับตัวนี้นะพริกจินดาที่เราเตรียมไว้ ใส่พริกจินดาที่ตบนะครับ ตบเรียบร้อยแล้วใส่พริกจินดาลงไปใช้ใส่ประมาณสิบเม็ดนะครับแล้วก็ใส่พริกไทยด้วยเราก็จะผัดรอบนี้นะไม่ต้องปิดฝาแล้วนะครับอ่ะใส่เลยโหระพา พี่ต้องผัดให้ให้สุกๆไปเลยนะครับ โอ้ยพอดีเป๊ะ โอ้ยอร่อยเวอร์ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยมา เรียบร้อยนะครับเราได้หอย ผัด นะครับอร่อยอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับเรียบร้อยครับ